สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมาพูดถึงการเขียนแผนธุรกิจนะคะ หรือว่า Business Model Canvas นั่นเองนะคะ โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตา ศรีชัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเกตวันยุทธพลนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกสุดา ปฐมดี
สวัสดีครับ ผมนายจิตานุวัฒน์ ภูมิชาติ
และดิฉันนะคะนางสาวออนอนงวิไลสุข พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาห้องสคพ1/1วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ข้อ 1 นะคะ ลูกค้าของเราคือใคร หรือ Customer Segment ต้องระบุให้ได้นะคะว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ คือใครนะคะเป็นลักษณะแบบไหนนั่นเอง เพื่อที่จะให้เรานะคะได้นำเสนอคุณค่าของสินค้าของเรานะคะ ได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
ข้อ 2 คุณค่าของสินค้าหรือบริการคืออะไร Proposition VP คือธุรกิจที่ต้องมั่นใจและหาให้ได้ว่า คุณค่าของสินค้าบริการที่ส่งมอบให้ลูกค้า จะสามารถตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้
ข้อ 3 นะคะ ขายผ่านช่องทางไหนหรือ Channel ธุรกิจต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าช่องทางการสื่อสาร และช่องทางการส่งมอบสินค้า ช่องทางแบบไหนที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ข้อ 4 สร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้าหรือ Customer Relationship ธุรกิจมีวิธีในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างไร เพื่อให้เกิดการใช้สินค้าบริการต่อเนื่อง รวมถึงบอกต่อ
5. มีโครงสร้างรายได้อย่างไร หรือ Revenue Streams โมเดลรายได้ของธุรกิจสตาร์ทอัพ มีหลากหลายรูปแบบ ธุรกิจจึงต้องมองให้ออกว่าเราจะสร้างรายได้ด้วยวิธีใด เช่น จากส่วนแบ่งจากสินค้าบริการ จากค่าสมาชิก หรือจากค่าโฆษณา เป็นต้น
6. ทรัพยากรของบริษัทคืออะไร หรือ Key Resource KR คือเงินลงทุนเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งรวมไปถึงทรัพยากรบุคลากร ซึ่งธุรกิจจำเป็นต้องรู้ว่ามี KR ที่เพียงพอหรือเหมาะสม ต่อการทำธุรกิจหรือไม่ 7. กิจกรรมที่ขับเคลื่อนธุรกิจคืออะไร หรือ Key Activity KA คือการมองว่างานหลักของธุรกิจคืออะไร เทียบกับคู่แข่งเป็นอย่างไร จะสามารถสร้างกิจกรรมหรือโซลูชั่นใหม่ๆ ให้ลูกค้าได้อย่างไรบ้าง
8. คู่ค้าคือใครหรือ Key Partner KP หุ้นส่วนทางธุรกิจเป็นใครได้บ้าง ที่จะมาช่วยส่งเสริมหรือเติมเต็มให้ธุรกิจมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
9. ค่าใช้จ่ายหลักของธุรกิจคืออะไร หรือ Cost Structure คือค่าใช้จ่ายทั้งรายจ่ายคงที่ และรายจ่ายไม่คงที่ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าวัตถุดิบ ค่าแรงงาน รวมไปถึงค่าใช้จ่ายด้านการตลาดที่นำรายจ่ายเหล่านี้ไปลบกับรายได้ แล้วได้ผลลัพธ์ที่ได้คือผลตอบแทนที่กิจการได้รับกลับมา